Lego Star Wars The Skywalker Saga จะมีตัวละครจักรวาล Star Wars ให้เลือกเล่นมากกว่า สามร้อย ตัว สำหรับแฟรนไชส์ภาพยนตร์ณตอนนี้ คือจุดสิ้นสุดของตระกูล Skywalker สำหรับแฟรนไชส์ Star Wars และเกมเองก็ได้เตรียมเล่นใหญ่ส่งท้ายด้วยเช่นกัน เพราะมีการยืนยันว่าในเกม Lego Star Wars The Skywalker Saga ที่กำลังจะออกในปีนี้จะมีตัวละครให้เราเล่นมากถึง สามร้อย ตัวเลยทีเดียว ตัวละครจากภาพยนตร์ Star Wars ทั้ง เก้า ภาคที่ผ่านมานับเฉพาะภาคหลักนะครับ มีมากกว่า แปดร้อย ตัว และจะเป็นตัวละครที่ควบคุมได้ภายในเกมถึง สามร้อย กว่าตัว ดอลแม็กดามิดผู้ออกแบบเกมหลักได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร PlayStation เผยว่าเขาเชื่อว่าแฟนๆ จะต้องรักเกมภาคนี้ เพราะว่ามีตัวละครจำนวนมากที่เราสามารถเล่นได้ ยกตัวอย่างเช่น บาบูฟริก ตัวละครจากภาค Rise of Skywalker เขาเชื่อว่าแฟนๆ จะชอบมัน Lego Star Wars The Skywalker Saga จะเป็นเกมที่ทำให้คุณได้เล่นเกมตามเนื้อเรื่องของภาพยนตร์ Star Wars ทั้ง เก้า ภาค ตอนแรกตัวเกมมีกำหนดวางจำหน่ายเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบ แต่ต้องเลื่อนการจำหน่ายด้วยเหตุการณ์บางอย่าง และนอกจากตัวละคร สามร้อย กว่าตัวที่เราจะได้เล่น ยังมีฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ได้รับการปรับปรุง เช่น การเล็งเป้าหมาย การอัปเกรดแบบใหม่ และระบบภารกิจที่สามารถรับมาทำพร้อมๆกันได้หลายภารกิจ Lego Star Wars The Skywalker Saga มีกำหนดเปิดตัวภายในปีนี้บนเครื่อง พี ซี พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ Xbox One Xbox Series X พี ซี และ Nintendo Switch สาวก Star Wars ที่อยากโลดแล่นในโลกของ Star Wars ทั้ง เก้า ภาคผ่านวิดีโอเกมก็สามารถเก็บเงินรอไว้ได้เลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆในทุกวันจากทางเรา แล้วก็เดี๋ยวผมแปะ trailer เกม Lego Star Wars The Skywalker Saga ไว้ให้นะครับ ผมจะบอกว่าภาพมันสวยมากๆ สวยแบบนี่มันเกม Lego จริงมันเนี่ย ไปครับทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม
I want to learn the ways of the Force and become a Jedi like my father.
The Force is unusually strong with him. That much is clear.
Twisted by the dark side, young Skywalker has become.
Help me, Obi-Wan Kenobi. You're my only hope.
That boy is our last hope.
No, there is another.
I'm from the Resistance. Your sister Leia sent me. We need your help.
Mm-mm.
The Force will be with you, always.
Punch it! Not him, the Falcon.
I am a Jedi, like my father before me.
So be it, Jedi. Huh?